เออหอบลูกหอบเต้ามาเจ้าสิพาข่อยย่างไปไสนี่
อุ้ยงานย่าโมบ่ฮู้บ่นั่นสิพาไป
ได้อยู่ไส
น่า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 
โอ้พุ่นน่ะ
บ้านเมืองเอาไปแตก
เอาไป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 ก็ไปพุ่นน่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่งานย่าโมนะครับ วันนี้แม่ยายผมนำทัวร์เลยนะครับผมก็ออกมาหาซื้ออะไรกินนะครับ ของกินเยอะมากครับทุกคน ใครจะมาก็รีบมานะครับผมร้านดังๆเพียบเลยนะครับ ไม่เชื่อลองฟังเสียงนี้ดู
เอาของเอียง เสียงเอียง
กาละแม่กาละแม่
หอยทอดครับหอยทอดครับ เออ อุ้ย <laughs> เออผู้ใดอยากกินหอยทอดก็แวะมาเด้อครับเด้ออยู่หม่องนี้
เจ้านี้ดังจริงๆครับ ใครเดินผ่านต้องได้ยินเสียงแกเป็นคนแรกเลยนะครับผม มางานทั้งทีงานกาชาดแบบนี้จะพลาดได้ไงครับ ก็ต้องลุ้นกันสักใบแล้วครับใครที่ยังไม่มาต้องรีบมานะครับ
ส่วน
เพราะว่ารางวัลใหญ่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ รีบมาก่อนรางวัลใหญ่จะหมดนะครับ หลังจากเราเสี่ยงดวงแต่ยังไม่มีดวงเราก็เดินมาเจอร้านดังนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าทุกคนรู้จักแน่ๆครับ คือร้านเจ๊แขกแหกปากนั่นเองนะครับผม พอมาถึงหน้าร้านเจ๊แขก สิ่งแรกที่ต้องทำคือต่อแถวครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าแถวยาวมากครับ ส่วนบรรยากาศที่ร้านนะครับ บอกเลยคึกคักเอาเรื่องครับผม ไม่ว่าลูกค้าไม่ว่าคนนะครับ รอไปด้วยเต้นไปด้วยก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนที่เราสั่งมาจะเป็นแบบรวมนะครับ แบบรวมก็จะมีไส้มะพร้าวนะครับ ไส้มันม่วง ไส้ฟักทอง แล้วก็เป็นไส้ข้าวโพดครับ รู้สึกว่ากล่องเดียวไม่พอครับ ต้องจัดเบิ้ลอีกสักกล่องครับ กล่องนี้จะเป็นหน้ามะพร้าวนะครับ ใส่มะพร้าวล้วนๆเลยนะครับ หนังท้องอิ่มหนังตาหย่อนก็คงจะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
ตัวอะไรเขาจะทำอะไรแล้ว
ก่อนกลับบ้านมีการแสดงโดรนบินครับทุกคน
อุ้ย
อลังการงานสร้างจริงๆครับปีนี้ใครยังไม่มาต้องรีบมานะครับ
โอ้ยกระพริบตาด้วย ทำเหมือนมากเลย
วันนี้ขออนุญาตกลับก่อนละกันนะครับผมรู้สึกว่าหนังตาจะหย่อนแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปใหม่ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับผม
อุ้ย ใครอีกอะไรตัวอะไรอีก
สวัสดีครับ